สวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะคุณครูปลายทางและนักเรียนปลายทางทุกคนนะคะ เป็นอย่างไรบ้างวันนี้สบายดีไหมคะ อ่าสบายดีกันทุกคนนะคะทั้งนักเรียนต้นทางและเรียนปลายทางนะถ้านักเรียนสบายดีคุณครูก็ดีใจด้วยเห็นทุกคนแล้วเออวันนี้หน้าตาสดใสแสดงว่าเมื่อคืนนี้คงจะพักผ่อนเต็มที่นะคะทั้งนักเรียนต้นทางและเรียนปลายทาง นะคะอ่าและเมื่อวานนี้หรือชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยได้สั่งงานไว้ใช่ไหมคะนักเรียน ให้ทำอะไรคะนักเรียน อ่าทำใบงานใบงานที่เท่าไหร่คะ ใบงานที่สองให้สร้างโจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารระคนจากสถานการณ์ที่กำหนดให้ นะคะแล้วเขียนแสดงวิธีทำนะคะ ทำหรือยังคะนักเรียน อ่าทำแล้วมีบางคนส่งแล้วแต่คุณครูยังไม่ได้ตรวจเพราะว่ารอให้พร้อมกันก่อนนะถ้าทำได้ดีแล้วนะถ้าดีและสวยงามและถูกต้องถึงจะมานำเสนอให้ดูนะคะทั้งนักเรียนต้นทางและเรียนปลายทางสำหรับนักเรียนคนใด ยังไม่ได้ทำนักเรียนก็ทำเพราะว่าเป็นคะแนนนะคะนักเรียนสิบคะแนนสำหรับใบงานนี้ เมื่อทำเสร็จแล้วเวลาตกแต่งใบงานหรือชิ้นงานนะคะนักเรียนตกแต่งใบงานเนี่ยบางคนเนี่ยระบายสีทับตัวอักษรคุณครูอ่านไม่ออกเลยค่ะนักเรียนดังนั้นเวลาระบายสีหรือตกแต่งเนี่ยนักเรียนก็ไม่ต้องระบายสีทับตัวอักษรนะตกแต่งพอประมาณข้างๆหรือรูปภาพนะให้ดูสวยงามให้เป็นศิลปะอย่าเป็นศิลปะนะคะนักเรียน นะคะนักเรียนก็นำความรู้ในเรื่องของวิชาทัศนศิลป์เนี่ย มาช่วยนะคะในการทำใบงานของเราให้ดูมีสีสันสวยงามด้วยไม่ใช่สีสันสวยงามอย่างเดียวแต่ทำมาไม่ถูกเลยก็ไม่ได้นะคะจะดูครบทั้งหมดเลย ความถูกต้องความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ ไหนใครส่งแล้วบ้างวันนี้ โอ้โหมีหลายคนน่ารักมากเลยค่ะอ่าปรบมือให้คนเก่งก่อนที่มีความรับผิดชอบดีมากเลยคนใดที่ยังไม่ส่งก็นะกลับไปทำให้เรียบร้อยสำหรับในเรื่องจำนวนนับและการบวกการลบการคูณการหารเนี่ยนะเราจบแล้วเรียนกันจบแล้วและทำใบงานแล้วเราก็ต้องมีการทดสอบวันนี้คุณครูจะทดสอบนักเรียนสิบข้อหยิบสมุดขึ้นมาเลยค่ะนักเรียนต้นทางและเรียนปลายทางค่ะ นะคะใช้สมุดคณิตคิดสนุกหรือคณิตคิดเร็วนะคะปกอ่อนเขียนวันที่เลย เขียนวันที่เลยนะคะ ทั้งนักเรียนต้นทางและนักเรียนปลายทางนะคะ อ่าเรียบร้อยหรือยังวันที่ เรียบร้อยไปดูพร้อมกันค่ะเขียนกลางหน้ากระดาษเลยนะอ่า ไปดูพร้อมกันเลยนักเรียนต้นทางเรียนปลายทางค่ะ แบบทดสอบเขียนลงไปในสมุดค่ะเรื่องจำนวนนับและการบวกการลบการคูณการหาร อ่าเขียนชื่อเรื่องไว้ก่อนเวลาคุณครูนะเก็บคะแนนของนักเรียนจะได้ทราบว่า อยู่ในเรื่องไหน นะคะ จะอยู่ในบทที่หนึ่งของหนังสือเรียนนั่นแหละค่ะจำนวนนับ และการบวกการลบการคูณการหาร แต่อยู่ในหน่วยที่หนึ่งในเรื่องของตัวเรานะคะนักเรียน อ่าเรียบร้อยหรือยัง อ่าเขียนชื่อเรื่องไว้ก่อนเพราะว่าเวลาที่นักเรียนส่งสมุดแล้วคุณครูจะได้นำไปลงคะแนน นักเรียน ทดสอบนักเรียน มองคำตอบของเพื่อนได้ไหม ไม่ได้นะทำด้วยตนเองซื่อสัตย์ต่อตนเองอ่ะไปดูพร้อมกันเสร็จหรือยัง อ่ะยังไม่เสร็จ สิบข้อทำให้ได้คะแนนนะให้ผ่านครึ่งหนึ่งก็คือห้าข้อขึ้นไป ถ้าต่ำกว่าห้าต้องทำการ ทำอะไรคะ ต้องมีการซ่อมเสริมต้องไปซ่อมเสริมกับคุณครูนะคะในชั่วโมงสุดท้ายสำหรับนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวลนะคะ อ่ะมาดูค่ะ นักเรียนต้นทางนักเรียนปลายทาง คำชี้แจงจงเลือกหมายเลขหน้าคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงคำตอบเดียว เป็นหมายเลขเพราะว่าเวลาที่เรียนสอบของเขตพื้นที่เนี่ยเขาจะเป็นหมายเลขให้เลือกดูค่ะข้อที่หนึ่ง เก้าพันสองร้อยห้าล้านแปดสิบเอ็ดเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้อย่างไร อีกหนึ่งครั้งนะคะ เก้าพันสองร้อยห้าล้านแปดสิบเอ็ด เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้อย่างไรอ่ะทีนี้ไปดูค่ะ หมายเลขหนึ่งนักเรียนอ่านในใจของนักเรียนเองหมายเลขสอง อ่านเลยค่ะหมายเลขสามและหมายเลขสี่อ่ะเสร็จแล้วนะข้อที่หนึ่งนักเรียนเลือกหมายเลขนะคะ หน้าคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงคำตอบเดียว เก้าพันสองร้อยห้าล้านแปดสิบเอ็ด เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้อย่างไร เก้าพันสองร้อยห้าล้านแปดสิบเอ็ด อ๋อทราบไหมอ้าวเลือกเลยค่ะหมายเลขใดข้อที่หนึ่งหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามและหมายและหมายเลขสี่ เลือกหมายเลขที่ตรงกับคำตอบหรือหน้าคำตอบที่ถูกต้องเพียงคำตอบเดียว หรือหมายเลขเดียวนั่นแหละค่ะ ผ่านไหม เก้าพันสองร้อยห้าล้านแปดสิบเอ็ด เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้อย่างไร อ่ะผ่านไหมข้อที่หนึ่ง ต่อไปข้อที่สอง เลขโดดเก้าในข้อใดมีค่ามากที่สุดอ่าอ่านเองหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสาม และหมายเลขสี่เลขโดดเก้าในข้อใดมีค่ามากที่สุดเลขเก้านี่แหละค่ะเป็นเลขโดด เลขโดดเก้าในข้อใดมีค่ามากที่สุด หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามและหมายเลขสี่ อ่าผ่านไหม ผ่านนะคะต่อไปข้อที่สาม อ่านะคะจำนวนนี้นักเรียนอ่านเองคุณครูจะไม่อ่านจะอ่านตอนเฉลยคำตอบเท่านั้นเลขโดดเจ็ดอยู่ในหลักใดและมีค่าเท่าใด อ่าหมายเลขหนึ่งหลักหน่วยมีค่าเจ็ดหมายเลขสองหลักล้านมีค่าเจ็ดล้าน หมายเลขสามหลักสิบล้านมีค่าเจ็ดสิบล้านหมายเลขสี่หลักร้อยล้านมีค่าเจ็ดร้อยล้าน เลขโดดเจ็ดนี่ค่ะขีดเส้นใต้มาให้ด้วยอยู่ในหลักใดและมีค่าเท่าใด หลัก ค่าของเลขโดดตามค่าประจำหลักเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ อ่าผ่านไหมข้อที่สาม อ่าต่อไปข้อที่สี่ อ่าเลขโดดที่ขีดเส้นใต้มีค่าต่างกันเท่าใดอ่าขีดเส้นใต้เลขห้าและเลขสอง เลขโดดที่ขีดเส้นใต้มีค่าต่างกันเท่าใดหมายเลขหนึ่ง สามหมายเลขสอง ห้าร้อยยี่สิบหมายเลขสาม แปดพันห้าร้อยหมายเลขสี่ สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อย เลขโดดที่ขีดเส้นใต้มีค่าต่างกันเท่าใด นะคะ ยังจำ ค่าประจำหลักได้ไหม เลขโดดที่ขีดเส้นใต้มีค่าต่างกันเท่าใด เลขห้าเนี่ยอยู่ในหลักใดมีค่าเท่าใดเราก็ดูเลยเลขสองนี่อยู่ในหลักใดมีค่าเท่าใดดังนั้นมีค่าต่างกันเท่าใด เลขโดดที่ขีดเส้นใต้มีค่าต่างกันเท่าใด หมายเลขหนึ่ง สามหมายเลขสอง ห้าร้อยยี่สิบหมายเลขสาม แปดพันห้าร้อยหมายเลขสี่ สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยผ่านไหม อ่าผ่านหรือยังคะ อ่าต่อไปข้อที่ห้า ข้อที่ห้านะคะ ข้อใดไม่ถูกต้อง อ่า หมายเลขหนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดมีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบคือหนึ่งร้อยสิบ หมายเลขสอง สามร้อยแปดสิบเก้ามีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยคือสี่ร้อย หมายเลขสาม สี่ร้อยยี่สิบสองมีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบคือ สี่ร้อยสามสิบ หมายเลขสี่ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบมีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันคือ ห้าพัน ข้อใดไม่ถูกต้องอ่ะพิจารณาเลยค่ะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบเป็นจำนวนเต็มร้อยและเป็นจำนวนเต็มพันเราเรียนกันไปแล้วค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบสังเกตตัวเลขในหลักใด จำได้ไหม หลักหน่วยค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยสังเกตตัวเลขในหลักใด หลักสิบค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันสังเกตตัวเลขในหลักใด หลักร้อยอ่าพิจารณาเลยค่ะข้อใดไม่ถูกต้อง เสร็จหรือยัง อ่าต่อไปข้อที่หกค่ะ ข้อที่หก ข้อใดไม่มีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย หมายเลขหนึ่ง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเก้า หมายเลขสอง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม หมายเลขสี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสองอ่ะขอโทษทีหมายเลขสาม หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง หมายเลขสี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า ใจร้อนจะไปหมายเลขสี่เลย ข้อใดไม่มีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย หมายเลขหนึ่ง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเก้า หมายเลขสอง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม หมายเลขสาม หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง และหมายเลขสี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า ไม่มีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยสังเกตตัวเลขในหลัก หลักอะไรคะ หลักสิบอ่า ผ่านไหมข้อที่หก อ่าผ่านต่อไปข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของ สองแสนแปดหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบหก คือข้อใด หมายเลขหนึ่ง ห้าพัน หมายเลขสอง สองแสนแปดหมื่นห้าพัน หมายเลขสาม สองแสนแปดหมื่นห้าพันสามร้อย หมายเลขสี่ สองแสนแปดหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของ สองแสนแปดหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบหก คือข้อใด หมายเลขหนึ่ง ห้าพัน หมายเลขสอง สองแสนแปดหมื่นห้าพัน หมายเลขสาม สองแสนแปดหมื่นห้าพันสามร้อย หมายเลขสี่ สองแสนแปดหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันสังเกตตัวเลขในหลัก หลัก หลักอะไรคะ หลักร้อย ผ่านหรือยังข้อที่เจ็ด อ่าต่อไปข้อที่แปด สาม ห้า เก้า สิบห้า ยี่สิบสาม อ่าแล้วก็ช่องว่าง ช่องว่างก็คือให้เติมนะ เติมจำนวนสองจำนวนเนี่ย จากแบบรูปต้องเติมจำนวนตามข้อใดลงในช่องว่าง อ่า แบบรูปและความสัมพันธ์เรียนหรือยัง เรียนแล้ว หมายเลขหนึ่ง ยี่สิบห้า ห้าสิบ หมายเลขสอง ยี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้า หมายเลขสาม ห้าสิบ สามสิบห้า หมายเลขสี่ สามสิบสาม สี่สิบห้า จากแบบรูปต้องเติมจำนวนตามข้อใดลงในช่องว่าง หมายเลขหนึ่ง ยี่สิบห้า ห้าสิบ หมายเลขสอง ยี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้า หมายเลขสาม ห้าสิบ สามสิบห้า หมายเลขสี่ สามสิบสาม สี่สิบห้า อ่าดูซิแบบรูปชุดที่ให้มามีความสัมพันธ์แบบใด สาม ห้า เก้า สิบห้า ยี่สิบสาม และให้เติมจำนวน ลงในช่องว่างอีกสองจำนวนจำนวนถัดไป เราต้องเติมจำนวนตามข้อใดลงในช่องว่าง ผ่านไหม อ่าผ่าน มีใครยังไม่ผ่านมีไหม ไม่มีอ่ะต่อไปข้อที่เก้า ข้อที่เก้า นะการบวกลบ คูณหารละคนนะโจทย์การบวกลบคูณหารละคนวงเล็บเปิดสองร้อยสามสิบห้าคูณด้วยสิบห้าวงเล็บปิดบวกด้วย หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ มีค่าเท่าใด หมายเลขหนึ่ง สี่พันห้าร้อยยี่สิบห้า หมายเลขสอง สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบห้าหมายเลขสาม สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า หมายเลขสี่ ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า โจทย์การบวกลบคูณหารละคนเราควรหาผลลัพธ์ภายในวงเล็บก่อน แล้วจึงนำผลลัพธ์ที่ได้ ไปบวกหรือลบหรือคูณหรือหารกับจำนวนที่เหลือ วงเล็บเปิดสองร้อยสามสิบห้าคูณด้วยสิบห้าวงเล็บปิดบวกด้วย หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ มีค่าเท่าใด หมายเลขหนึ่ง สี่พันห้าร้อยยี่สิบห้าหมายเลขสอง สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบห้าหมายเลขสาม สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าหมายเลขสี่ ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ผ่านไหม อ่าผ่านอีกหนึ่งข้อสุดท้ายแล้ว ใครยังไม่ผ่านข้อนี้มีไหม ไม่มีนะคะอ่ะสุดท้ายข้อที่สิบจะได้ทราบว่านะเราได้กี่คะแนนจะผ่านไหม พรเทพเก็บมะม่วงได้ หนึ่งพันห้าร้อย ผลจัดใส่ถุงถุงละสี่ผลขายไปถุงละหกสิบห้าบาท พรเทพจะได้เงินทั้งหมดกี่บาทอ่ะโจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารละคนนะเพิ่งเรียนจบไปใช่ไหม นะคะอ่ะหมายเลขหนึ่ง สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท หมายเลขสอง สองหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท หมายเลขสาม สองหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทและหมายเลขสี่ สองหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท พรเทพเก็บมะม่วงได้ หนึ่งพันห้าร้อย ผลจัดใส่ถุงถุงละสี่ผลขายไปถุงละหกสิบห้าบาทพรเทพจะได้เงินทั้งหมดกี่บาท หมายเลขหนึ่ง สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทหมายเลขสอง สองหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทหมายเลขสาม สองหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทหมายเลขสี่ สองหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท อ่า นะคะอ่านโจทย์ปัญหาแล้ววิเคราะห์โจทย์ วิเคราะห์โจทย์ให้ได้ว่า สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คืออะไรสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรวางแผนแก้โจทย์ปัญหาว่า จะแก้โจทย์ปัญหาได้โดยวิธีใดได้บ้างโดยใช้วิธีใดได้บ้าง เสร็จแล้วก็สรุปคำตอบที่ได้เลยพรเทพจะได้เงินทั้งหมดกี่บาท พรเทพจะได้เงินทั้งหมดอ่าเราก็จะทราบ เรียบร้อยไหม อ่าเรียบร้อยแล้วขีดเส้นใต้ค่ะ แล้วเปลี่ยนสมุดการตรวจนะคะ เดี๋ยวเราไปเฉลยคำตอบพร้อมกัน อ่าเรียบร้อยแล้วนักเรียนเปลี่ยนสมุดกันเลยค่ะ นะให้เพื่อนตรวจให้เราจะได้ทราบว่าเราได้กี่คะแนนนะคะ ไปดูเฉลยคำตอบพร้อมกันค่ะ อ่า เฉลยคำตอบ จงเลือกหมายเลขหน้าคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียง